สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกับผมคุณปู่บ้านสวนชลิดา สวนผสมรสกลมกล่อมบนพื้นที่สามไร่นะครับ ตอนนี้ ทุเรียน พันธุ์พวงมณีนะครับ ที่อยู่ในมือผมนี้นะครับ น้ำหนักก็ประมาณชั่งดูก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโล นะครับ ลูกนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ เพราะวันนี้มีร่วงหล่นมานะครับ หลุดจากขั้วหล่นมา นั่นแสดงว่าเขาแก่ได้ที่แล้วนะครับ ในรุ่นเดียวเขาก็จะทยอยแก่กันมาไล่มาเลยนะครับ ไม่ไม่ห่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นประจำทุกปีนะครับ ที่ผมจะส่งให้กับแฟนคลับของ บ้านสวนชลิดาได้ ทานกันนะครับ แล้วก็ มีเทคนิคในการ ดูนะครับ ผลแก่ของ ทุเรียนนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องซื้อที่เรานะครับ ซื้อที่อื่นท่านก็สามารถจะเอาเทคนิคนี้ไปดูแลดูความแก่ของ ทุเรียนพวงมณีได้นะครับ เริ่มจาก เมื่อเขาแก่นะครับแก่ได้ที่นะครับ จะเห็นไหมครับ ตูดเขาจะชัดเลยเป็นสีน้ำตาล จะเห็นแฉกชัดร่องพูนะครับ ร่องพูขึ้นมาเห็นชัดเลยครับร่องพูนะครับ ร่องพูต่างๆเห็นไหมครับเนี่ยฮะร่องพู นะครับร่องพูเขาชัดขึ้นมานะครับ ตูดเป็นสีน้ำตาลเห็นง่ายนะครับ สองก็คือ อ มองเข้าไปใน ตะเข็บรอยต่อของหนามต่างๆเนี่ยจะเป็นเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ ไม่เป็นสีเขียวนะครับ ไม่เป็นสีเขียว หนามจะมีความเป็นสปริงนะครับ บีบแล้วจะเกิดการหยุ่นตัวนะครับ หนามจะมีการหยุ่นตัวนะครับ ไม่แข็งนะครับ ปิงนะครับ ปิงจะบวมนะครับ ปิงบวมเลยครับ ปิงบวมเป็นรูมาตอยเชียวนะครับ มีความสากที่ปิงนะครับ ความสากที่ปิงนะครับ และเวลาเคาะ เสียงเขาจะดังโพลกอยู่ข้างในนะครับ ดังโกรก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 เนี่ยขณะเอามือเอาเล็บลูดยังได้ยินเสียงนะครับ ดังโกรกโกรก ถ้าใช้ไม้เคาะจะดัง ปุปุ นะครับ ถ้าดังตึกตึก ยังครับ ยังไม่แก่นะครับ และวิธีสุดท้ายนะครับ ก็คือ การผ่านะครับ ผ่าชม ผ่าชิมนะครับ ซึ่ง ผมจะรับประกันความมั่นใจได้เลยว่าทุเรียนที่ สวนบ้านสวนชลิดาเนี่ยแก่แน่นอนนะครับ ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ เพราะว่า ผม ใช้ไล่เคาะเอาทีละลูก ไล่เช็คเอาทีละลูกนะครับ นอกจากการนับจำนวนวันนะครับ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย วันแล้วนะครับ ปีนี้จะค่อนข้างจะยืดยาวสักหน่อย เพราะว่าฝนตกลงมานะครับ ปีไหนจะแล้งยาวนะครับ ทุเรียนก็จะแก่ไวนะครับ ประมาณ เก้าสิบ วันเนี่ยได้ละ แต่ถ้าปีไหน ช่วงใกล้เก็บเกี่ยวแล้วมีฝนเข้ามาอย่างช่วงนี้นะครับทุเรียนก็จะยืดอายุการเก็บเกี่ยวออกไปนะครับ สิบถึงสิบห้า วัน ออกไปได้อีกนะครับก็จะเติบโตใหญ่โตขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณจิ๋มภรรยาของผมนะครับเป็นผู้ผ่าให้ชมนะครับ เดี๋ยวติดตามชมเลยครับ หวังว่าคงจะเป็นที่ถูกอกถูกใจเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา ขอบคุณที่ให้การอุดหนุนตลอดมานะครับ ขอบคุณทุกการกดติดตามกดแชร์กดไลค์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ